กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมดร.เอกชัย เรืองรัตน์สมาชิกวุฒิสภากลุ่ม 20 จากอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา ครับท่านประธาน เป็นที่ยอมรับกันดีอยู่แล้วนะครับว่า PM 2.5 เนี่ย เป็นสิ่งที่อันตรายต่อสุขภาพ อันนี้เราคงไม่ต้องโต้เถียงกันเรื่องนี้ ท่านประธานครับ ถึงเวลาหรือยังครับ ที่ประเทศเราเนี่ยอาจจะต้องถึงเวลากำหนด ให้รถที่เข้าสู่เมือง นะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพปริมณฑล หรือเมืองใหญ่ อาจจะต้องมีการกำหนด ว่ารถที่เป็นสันดาปภายในนะครับอาจจะต้อง วิ่งได้วันคี่วันคู่ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรถที่เป็นไฮบริดหรือรถไฟฟ้าอาจต้องสนับสนุนครับ ถ้าเป็นรถไฟฟ้ารถไฮบริดอาจจะวิ่งได้ทุกวัน นะครับในช่วงที่มีอากาศวิกฤตอย่างช่วงนี้ ผมว่าถึงเวลาแล้วนะครับท่านประธานที่จะต้องมีการระบุป้ายทะเบียน แยกสีระหว่างรถไฟฟ้า รถไฮบริด และก็รถสันดาปภายใน อันนี้อาจจะเป็นการแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรมได้ในระยะเวลารวดเร็ว เรื่องที่สองนะครับที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ก็คือเรื่องการรับซื้อผลิตผลทางการเกษตรที่มีการเผา และไม่เผา เมื่อสัปดาห์ก่อนเราได้ยินว่ามีการ งดรับ การรับซื้อผลิตภัณฑ์ เผาที่มีอัตราเกิน 25% หลายฝ่ายโดนกดดันครับ หลายฝ่ายเนี่ย โดนประชาสังคมกดดันแต่ผมว่าก็เป็นจุดเริ่มที่ดีนะครับท่านประธาน ที่เราจะได้เรียนรู้กันว่า ถึงแม้จะเป็นการทำการเกษตร แต่มีการเผา อาจจะต้องเรียนรู้ร่วมกันที่จะต้องเปลี่ยนวิธี การทำ การเกษตรในลักษณะนี้ ครับท่านประธานก็ของผมขอมีเรื่อง อภิปรายแค่2เรื่องสั้นๆครับท่านประธานขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ